ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราได้รถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาคานหน้าคาโลเกียร์กลางแปดคูณสองนะฮะ นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมออกก่อนนอกมานะครับ ออกจากทางชลบุรีแท็กเตอร์มานะฮะ สภาพ สวยเดิมครับ นี่นะฮะพอดีเราให้ทีมงานไปบรรทุกมานะครับ อุปกรณ์ติดรถคันนี้ก็จะเป็นดันหน้าพันสามนะฮะ นะครับเอกสารเล่มทะเบียน ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบเรียบร้อย นะครับผม คันนี้เราไปไปดูสภาพมาแล้วนะฮะเป็นรถจอดอยู่ในโกดัง นะครับจอดในโกดังเลยเจ้าของไม่ได้ใช้งานนะครับ รถนี่เอามาจากทาง ปทุมนะฮะ ห่างนี่ไปเอามาอีกที่นึงนะครับผม รถเป็นเจ้าของแกมีบริษัท อยู่ทางปทุมครับเอารถไปจอดที่ปทุม ส่วนห่างนี้เอามาจากจังหวัดกาญนะครับ เพราะว่าแกมีสวนอยู่ที่จังหวัดกาญด้วยนะครับเอาไปตัดหญ้าสวนนะฮะ คันนี้เป็นรุ่นเครื่องรุ่นสามนะครับเกียร์กลาง นะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเครื่องดีนะฮะเมื่อวานเราไปเทสมาใช้ได้เลยครับ เผื่อท่านใดกำลังมองหานะครับคันนี้ราคาเบาๆครับผม นิ่มเลยไหมฮะเครื่อง พวงอะไรเบาๆเลยครับผม เดี๋ยวช่วงเย็นเราให้ช่างเราใส่หางนะฮะ ใส่หางใส่ ทดลองให้ชมนะครับ ถ้าใดต้องการรถ รุ่นนี้ไปใช้งานนะครับลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับผมคันนี้เราขายอยู่ห้าแสนสองนะครับพร้อมหางส่งฟรีเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางหน้าให้นะฮะยางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้ อารมณ์ข้อออกสองเพลานี่ใช้งานปกตินะครับ นะครับเครื่องนิ่มๆ ระบบเกียร์ก็ใช้ได้ครับ ไม่ดีดไม่เด้งนะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ห้าแสนสองนะครับสำหรับคันนี้ด้านหน้าพันสาม เครื่องดีพวงมาลัยเบา เกียร์กลางแปดคูณสองนะครับ ครับ ระบบ พี ที โอ น่าจะทำงานได้นะฮะ เพราะเดิมเขาใช้ตัดหญ้าอยู่ครับ เมื่อวานที่เราไปดูก็ติดหางตัดหญ้าอยู่ แต่พอดีแกไม่ให้หางตัดหญ้านะครับ แกจะใส่เพลาเดียวของแกอีกคันหนึ่ง แกให้หางสามมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง ที เอส เก้าสิบ นู้นนะครับ หรือเอาหางนี้ก็ได้ เดี๋ยวใส่หางนี้นะฮะ หรือหางเจ็ดก็ได้นะครับ หางเลือกได้ เป็นไงบ้าง เกี่ยวไหม ไปถามพี่หน่อยอ่ะพูดดิ
เผาเรื่องเผาน้าแปลงเอาหมดแล้วอะ
ระบบเขาออกน้ำมันแล้ว
เออใช้น้ำมันแล้ว
ไม่รู้มันซึมเลยใช่ไหม
เออมีไอ้ตรงเนี้ยน่าเกลียดหน่อยเดียว
ไอ้ control
เผาปั้น
อ๋อพอปั้นแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อครับเอาชมไปชมไปพร้อมๆครับ
มีตรงเนี้ยเผาปั้นเนี่ย
พี ที โอ
เออเนี่ยพีดีโอเนี่ย
ต่อด้ามต่อด้ามมาไม่สวยเหรอ
เออเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
แค่นั้นแหละแค่นี้เขาก็เปลี่ยนมาแล้วหมดแล้ว
สะดวกการใช้มอเตอร์เปลี่ยนแล้วพวงมาลัยเบาไหมฮะ
เบา
พวงมาลัยเบาครับ อันนี้ทีมงานนะฮะพักพวกกัน ให้ไป <laughs> ครับผม เครื่องดีเนาะ
ดีดีเครื่องใช้ได้
เกียร์
เกียร์ดี
เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ไม่ผิดหวัง คันนี้เก่านอกนะครับ เจ้าของเอิมออกเก่านอกมา
เครื่องเสื้อลายด้วยนะ
นะครับ เครื่องเสื้อลายปั๊มเฮดไอดีโตฉีดเตี้ยเครื่องรุ่นสามนะครับ เกียร์นี่เป็นเกียร์หกพันหกนะครับ เกียร์ ดี ห้า เอ็น เอ็น เกียร์หกพันหกนะครับ ท้ายหนึ่งศูนย์ตรงรุ่น เพราะเก่านอกส่วนมากจะเป็นเกียร์แปดคูณสี่นะครับ เกียร์ข้างแปดคูณสี่นะฮะ เขาก็เปลี่ยนเอาเกียร์กลางใส่นะครับ ส่วนมากจะวางเกียร์หกพันหกกัน เกียร์ห้าพันอะไรประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้เป็นหกพันหกรถแห้งดีไม่รั่วซึมครับผมนะครับ เดี๋ยวช่วงถ้ามีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นจะทำคลิปให้ชม ทดสอบการทำงานให้ชมนะครับ หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะ มีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับผม ถ้าชอบจะสนใจคันนี้
อ่ะไอ้นี่พวงมาลัยไม่ไม่กัดพวงมาลัยดีด้วย
ฮะ
พวงมาลัยมามันไม่ใช้กระบอกเดียวใช้กระบอกอันเดียวเลย
โอ้ อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นคาโร่อันนี้เป็นนิว
ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เป็นคานิว คาโร่ยิงกลางนิวจะยิงริม
เออไอ้นี่หัวไอ้พ่อหาเราวะ
ฮะดุมเรียบดุมเรียบ
หาเรามีดุมเรียบใช่ไหม
อ่าถ้าหนึ่งศูนย์จะเป็นดุมเรียบ
อ๋อ
นี่ครับถ้าโพ
อันนี้ถ้าพ่อรุ่นเก้า
โพ ถ้าโพจะเป็น เซต เอฟ ถ้าหนึ่งศูนย์นะนะ
อ๋อ
ถ้าสี่ศูนย์โพจะเป็นคาโร่ ห้าน็อตเนี่ยคันนู้นอ่ะคันหลังเห็นป่ะ นู่นน่ะจอดนะ
เออแล้วมันโพ่งานมันคาโร่ไหมฮะ
อ่านั่นสี่ศูนย์
เออ
โผล่แบบนั้นห้าน็อตด้วยนะถ้าแปดน็อต
แล้วถ้าเป็นนิวมันเรียบอย่างงี้ไหมฮะ
ถ้านิวแบบนี้
แบบไอ้คันนี้พวกซีใช่ป่ะ
นิวแบบนี้ อ่า แบบหกสี่คันนิวคันนี้ นี่เขาเรียกนิว
อ๋อมันมีตาข้างหน้าด้วยนี่ว่า
ครับใช่อันนี้ซีสูคาโร่ถ้าหนึ่งศูนย์จะเรียกแบบนี้
แล้วนี่ไอ้นี่คาโร่
นี่คาโร่ใช่
จะหัวเรียบ
ใช่ดุมเรียบไงเรียกคาโร่ดุมเรียบ
อืม
นี่นะครับ
เราไม่รู้ไง รู้แต่คาโร่คาโร่หัวโป ถ้านิวนิวหัวจม
เครื่องดีนะครับรถคันนี้นี่เป็นรถ เป็นรถที่ส่วนมากจะเน้นการตัดหญ้านะครับไม่ค่อยได้ไถนะฮะ
เฮ้ย นี่มีโบเลยเหรอ
ไม่โบไม่โบธรรมดา เครื่องธรรมดาเดินท่ออากาศออกข้าง นะฮะ
อ๋อเดี๋ยวท้องค่ะ
ท่ออากาศออกข้าง สวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับ ห้าแสนสองหมื่นบาทนะฮะคันนี้ สนใจดูรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ คลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ